สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้แม่บ้านโอ้โหดูสิคะเสียความรู้สึกมาก เอ่อแม่บ้านสั่งกระถางมาจากในอินเทอร์เน็ตนะคะใน Shopee แล้วดูค่ะเขาเขาก็ถ่ายมาแม่บ้านก็เห็นแบบอย่างนี้เนาะ เออเป็นกระถางสี่นิ้วธรรมดานะคะ แล้วดูเพื่อนๆดู ดูนี่ค่ะนี่ค่ะมันเป็นกระถางแบบอย่างนี้ค่ะ มันเป็นแค่แบบ แค่แบบว่าพลาสติกธรรมดาดูสิคะ หลอกลวงมากเลยค่ะดู อือหือปกตินะคะเขาจะเป็นแบบนี้เนาะ ปกติที่เราใช้กันมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะมันจะบีบมันจะกดไม่ลงเนาะมันจะเป็นแบบว่าแข็งๆ อย่างเงี้ย แล้วแม่บ้านสั่งดู ไม่มีจรรยาบรรณเลยค่ะ โอ้โห เสียความรู้สึกมากเลยอ่ะอืม ดูค่ะ ทุกใบเลยค่ะ ทุกใบเลยเพื่อนๆดู เสียความรู้สึกมากนะคะโอ้โหอย่าทำแบบนี้นะคะ อย่าทำแบบนี้เนาะ โอ้โหเราดูสิคะ ไม่น่ารักเลยนะคะดู เสียความรู้สึกนะคะ โอเคค่ะโอ้โหนี่แม่บ้านกำลังจะย้ายตัวเงินไหลมาด่างขาวไง อืม เนี่ยค่ะแม่บ้านเนี่ย แม่บ้านเอามาเยอะแล้วล่ะเนี่ยแล้วดูกระถางอ่ะ ป๊าป๊าดูกระถางสั่งมาจาก Shopee ดู
อ่ะ มันเป็นกระถางเหมือนกัน
โอ้โหก็คือโกหกมากอะค่ะ นี่ไงเขาเขาก็แบบอย่างเงี้ยเออพอมาถึงเราก็ไม่ได้ใช้ใช่ไหมเราก็มาวางไว้เราก็ไม่รู้ไง
อ้าวโอ้โห นึกว่าเป็นแบบนี้
ใช่ค่ะ
นี่พ่อสั่งมาแบบนี้นี่นี่
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้เราซื้อมาจากที่ร้านแม็กกี้ไงนั่นน่ะ แต่อันนี้คือสั่งมาจากในเว็บเนี่ยโอ้โห คือหลอกลวงมากค่ะ อือหือ
ใส่สองใบใส่สองใบ
โอเคค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะย้ายนี่ค่ะ เงินไหลมาด่างขาวฮอลแลนด์นะคะนี่ค่ะ คัดลายไว้นะคะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ